โอ้โห ไมไกมายูมิของน้าเล็ก ออกดอกแล้วครับนะ หลังจากที่ เอาย้ายมาเกาะกับต้นมะตูมนะ มาแค่สองดอกก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าได้ผลแล้ว นี่แหละไมไกมายูมิ แคทริยาสายพันธุ์ป่าครับผม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เย็นๆพามาชมกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ผูกเกาะไว้กับต้นมะตูมนะ ผ่านไป สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือน เนี่ย รากเขาเกาะติดดีแล้วก็ออกดอกให้ชมด้วย เนี่ย ปลูกกันแบบธรรมชาติเกาะไม้แบบธรรมชาติ ใครๆก็ทำได้ฮะถ้าดูคลิปของน้าเล็กแล้ว ทำได้แน่นอน เนี่ย เริ่มออกดอก แต่ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็คือออกดอกยังไม่ดกเพราะว่า ลำต้นเขายังหาอาหารได้ไม่ดีนะ แต่เมื่อ นานไปเรื่อยๆดอกไอ้ต้นเขาเริ่มพลูขึ้นเริ่มดกขึ้นเริ่มแบบมีหลายกอขึ้น รากหาอาหารได้ดีขึ้น รับรองว่าดอกพลูแน่นอน อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับกล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็กวันนี้ ก็พามาอัปเดตนะกล้วยไม้ของน้าเล็กที่เอามาผูกเกาะกับต้นมะตูมนะนี่ฮะ เนี่ยผูกเกาะไว้จน ออกรากเกาะติดแล้วนะเดิมใช้เชือกฟางผูกเกาะติด พอรากเขาเริ่มเกาะได้น้าเล็กก็ตัดเชือกฟางทิ้ง นะ แล้วก็ให้อยู่แบบธรรมชาติให้เทวดาเลี้ยงให้ นะ ก็ผ่านไปสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนแล้ว นะ ก็ปรากฏว่า แทงช่อดอกออกมาแล้วนะ อาจจะไม่สมบูรณ์มากคือไม่ดกมาก ได้แค่สองดอกก็ถือว่าโอเคแล้ว นะแล้วก็รอ ช่อต่อไปอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเขาจะทยอยบานกันเอ้ยทยอยออกดอกกันนะ นี่ก็เป็นวิธีการ ผูกเกาะกล้วยไม้แบบ ธรรมชาตินะฮะ กล้วยไม้สายพันธุ์ แคทริยาป่านะ ไมไกมายูมิ นี่ น้าเล็กชอบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะไม่ต้องดูแล ให้เทวดาดูแลให้นะ ได้ดอกสวยงามแบบนี้ ดอกก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นะ นี่ฮะ เนี่ยจะมีเป็นลายจุดนะ สีม่วงๆแบบนี้ แรกๆก็จะเข้มนะต่อไป พอเริ่ม แก่ตัวเรื่อยๆเขาก็จะสีจางจางลงเรื่อยๆนะชมพูจางๆแล้วก็จนกลายเป็นสีขาว ก็บานนานฮะนะ ดานมา เกือบเดือนนะนะ ถ้าไม่โดนน้ำฝนโดนอะไรเล่นงานก็เป็นเดือนละฮะ นี่ครับก็เป็น กล้วยไม้สตอรี่ของน้าเล็กเก็บมาฝากกัน ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ